โอ้โหไหลครับขนาดเบรกยังไหลครับโอ้ลื่นมากครับ เบรกเอาไม่อยู่แล้วครับ โอ้โคตรจะลื่นครับต้องใส่เกียร์ถอยช่วยครับโอ้โห ดูจะลื่นครับ บรรทุกหนักด้วยครับ ต้องตั้งลำใหม่ครับ เลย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 ขึ้นอีกขึ้นมาขึ้นมาโอ้โหยกหน้า ครับขาลงบรรทุก สองตันกว่านะครับ มะเขือเทศ โลหนึ่งลงมาครับ ทางสุดจะลื่นครับ เขือเทศแล้วก็ตะกร้าเปล่าด้วยนะครับ ลงมาแล้วครับ โอ้โหไหลครับขนาดเบรกยังไหลครับ โอ้โหไหลโหดมากครับอือหือ นี่ครับสองตันกว่าครับ โอ้ โอ้โห ไหลหนักมากครับไหลหนักมาก โอ้โห คันที่สองครับรีโว่ครับบรรทุก ตันกว่าครับพร้อมคนงานก็น่าจะประมาณสองตันพอดีครับ โอ้โห นี่ครับโอ้โหลื่นมากครับ เบรกเอาไม่อยู่แล้วครับ ไหลครับไหล โอ้โหดูครับ ทางสุดจะลื่นครับ โอ้โหไหลครับไหล เยอะนี่ครับ บรรทุกมะเขือเทศกับพร้อมกับคนงานครับ ทางสุดจะลื่นครับออกจากสวน โอ้ย ขาลงยังติดครับขาลงยังติด ฮะ นี่ครับอ๋อใส่เกียร์ถอยลงดอยครับ นี่ครับใส่เกียร์ถอยค่อยๆเบรกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โคตรจะลื่นครับต้องใส่เกียร์ถอยช่วยครับ นี่ครับ โอ้โห งานนี้เกียร์ถอยต้องมานะครับนี่ครับโอ้โหโคตรจะลื่นครับทางลื่นมากครับ รีโว่ครับ สุดจะลื่นครับขาลง โอ้โห ลื่นมากครับ ลื่นสุดๆ ข้ามแม่น้ำมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับ โอ้โห ฟรีเล็กน้อยฟรีเล็กน้อย ขึ้นมาแล้วโอ้ ขึ้นมาแล้วครับโอ้โห ยกหน้าครับ โอ้ย ต้องถอยแล้วครับ เอียงมากครับ มาแล้วครับ โอ้สุดจะลื่นครับ ต้องค่อมเลนแล้วล่ะครับ ขึ้นมาแล้วครับ โอ้ย ฟรีหนักมากครับ ฟรีหนักมาก ฟรีหนักมากครับ ได้หรือไม่ได้ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอเคโอเค ไม่เอาเกาะเลนนี้ไปเลยเกาะเลนนี้ไปเลย โอ้โห ดูจะลื่นครับ บรรทุกหนักด้วยครับ ต้องตั้งลำใหม่ครับ ขึ้นมาแล้วครับ พุ่งมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว โอ้ หนักสุดๆครับ เอาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ ได้หรือไม่ได้ โอ้ต้องลงร่องเดิมแล้วครับ คงต้องลงร่องเดิม ต้องโยกครับโยก โอ้ เอกมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นอีกขึ้นมาขึ้นมา โยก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  อีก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  โอ้ ครับโอ้โหยกหน้า โอ้ย ตีหนักมากครับ ขึ้นมาแล้วครับขวาไว้ขวาไว้ขวาไว้ ขวาไว้สวยพุ่งยาวๆพุ่งยาวๆอย่ายกอย่ายกขึ้นเลย ยาวๆยาวๆเร่งแรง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 ๆ ยาวๆยาวๆอย่ายกอย่ายก ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา เด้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  ยาวๆยาวๆ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้หนักมากครับ โอ้โหอันตรายเดียวครับ ขึ้นยาวๆ เรียบร้อยครับขึ้นมาแล้วครับ อันนี้ตันกว่านี้นะครับ ขึ้นมาแล้วครับ บรรทุกตันกว่าพร้อมตะกร้าเปล่า นะครับ ขึ้นไปแล้วครับ ครับเน้นเกาะขวาไว้ครับเกาะไว้ เรียบร้อยครับขึ้นไปแล้วครับ โอ้ ปั่นแล้วครับปั่น ปั่นเล็กน้อยโอ้วันนี้เบาหน่อยครับ เบาหน่อยขึ้นง่ายหน่อยครับ โอ้ ขึ้นไปแล้วครับ ตะแคงเล็กน้อยขึ้นไปแล้ว เอาเรียบร้อยครับผ่านไปได้แล้วครับ
Bass in your face.